โตโยต้าฟอร์จูเนอร์ดีเซลคันนี้นะคะ เข้ามาด้วยอาการรถวิ่งอืด เร่งไม่ขึ้น และกินน้ำมัน ทีมช่างก็เลยจัดการให้แบบครบเลยนะคะ ก็คือมีการตรวจเช็คในส่วนของระบบหัวฉีด ล้างท่อร่วมไอดี พร้อมจัดการระบบ EGR ไปในตัวเลยค่ะ และในส่วนของท่อร่วมไอดีนะคะ เปิดออกมาก็เจอเขม่าดำหนาๆแบบนี้ ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมอากาศเข้าเครื่องยนต์ได้ไม่เต็มที่ การเผาไหม้เลยไม่สมบูรณ์ และสำหรับในส่วนของหัวฉีดดีเซลนะคะ เมื่อใช้งานไปนานๆ คราบเขม่าจากการเผาไหม้จะสะสม ทำให้แรงดันไม่แม่นยำ ส่งผลต่อกำลังเครื่องยนต์โดยตรง เราจึงถอดออกมาตรวจสอบทุกหัว พร้อมทำความสะอาดและซ่อมเมื่อเจอปัญหาค่ะ จากเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนปลายหัวฉีดใหม่นะคะ ก็มีการเทสทดสอบหลังซ่อมค่ะ การจ่ายน้ำมันกลับมาแม่นยำอีกครั้งนะคะ แรงดันดีขึ้น หัวฉีดพ่นละเอียดขึ้น เครื่องยนต์จึงเดินเรียบ เร่งดี ระบบเผาไหม้สมบูรณ์กว่าเดิมแน่นอนค่ะ และทีมช่างนะคะ ก็ได้จัดการล้างทำความสะอาดท่อไอดีกับ EGR ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เพราะนี่แหละคือต้นตอของคราบเขม่าหนักๆ ถ้าปล่อยไว้นานๆ อาจส่งผลให้วาล์วติดเครื่องสะดุดได้ หลังจากเช็ค ซ่อม และล้างครบทั้งระบบ เครื่องยนต์เดินเรียบขึ้น เร่งดีขึ้น ประหยัดน้ำมันมากขึ้นชัดเจน ใครที่ใช้ฟอร์จูเนอร์หรือรถดีเซลทุกรุ่น อย่ารอให้เสียก่อนแล้วค่อยดูแลนะคะ เข้ารับบริการตรวจเช็คตามระยะกับใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้ ยิ่งป้องกันไว้ก่อนยิ่งดีค่ะ